อิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์หะดีษที่บอกว่าท่านอับดุลลาห์อิบนุอุมัรบอกว่ากานะรอฟอุซเซาตุบิซิกรนะ การยกเสียงซิกรดังเนี่ยนะมีมาแต่ยุคไหนรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดูมันก็เข้าท่านะ ปรากฏว่านักผู้รู้บอกใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาทำเป็นหมู่เป็นคณะ แต่เพียงแต่ว่าการที่ดังเนี่ยอิหม่ามชาฟีอีเองเขียนในหนังสืออัลอุมบอกว่าที่นบีทำเยี่ยงนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าตรงนี้อ่านแค่ไหนอย่างไรแต่ไม่ใช่ทำแบบ ที่เราทำต่อเนื่องนบีเองเนี่ยเวลาจะสอน จะได้ยินไหมเนี่ยลูกศิษย์จะได้ยินไหม ถ้านบีเนี่ยจะสอนว่าอันตรงไหนอ่านยังไงแล้วนบี อิหม่ามได้ยินผมไหม ได้ยินเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านอย่างนี้นะซุบฮานะ ฮะร็อบบียนาละพอหลังไปอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสซอฮาบะโอจำว่านบีเป็นอย่างนี้เพราะอิหม่ามชาฟีอธิบายและไอ้คนที่บอกว่าตามอิหม่ามชาฟีกลับอธิบายสวนข้างกับอิหม่ามชาฟีแล้วจะว่ายังไง เสร็จแล้ว ไม่แน่ใจว่าผมเคยเอามาแจกยัง ฮะ เรื่องการซิกเกตและดูอารวมกันดังหลังละหมาด เป็นเอกสารเล่มเบลเลอร์เลยนะ30กว่าหน้า เคยได้ไหมบางกเดชนะโอ้เห็นไหม แล้วจะฝากบางกเดชมาให้บางกเดชก็ใครอยากได้ก็มาถ่ายเอาไว้ ก็เป็นลักษณะตอบโต้นะเพราะว่านั้น มีคนอ้างอย่างนี้หะดีษนี้ผมก็จะชี้แจงว่าในความเข้าใจของพวกป่าเข้าใจยังไง ดีมากฮะจบปัญหาเรื่อง ซิกเกตหมู่และซิกเกตดัง หลังละหมาด เนี่ยแม้กระทั่งซิกเกตยังมี บริจาคมีไหมบริจาค มีไหม
มี
อ๋อ ขอบคุณนะโอฮัจยาขอบคุณนะออกไม้นะฮัจยานะขอรับตอบแทนนะยานี่ชื่อนี้จำได้เนี่ย ประกาศอยู่นั่นแหละ ยานี่ก็ดีใจแล้วกันฮัลโหลอาจารย์เหรอคะนะนี่รอบสองแล้วนะเนี่ย เดือนรอมฎอน หมด นี่ทำร้ายกันอย่างเสียหายมาก บางทีเราปรารถนาดีประกาศเพื่อให้รู้ว่าถึงแล้วแล้วก็ผ่านถูกป่ะ เพราะถ้าไม่ประกาศ อาจจะมีอะไรสูญหายระหว่างทางได้ มันมีเหมือนกันบางทีบางคนบอกอาจารย์แหมมันลืมมันอยู่ในหนังสือว่ะ มันเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้บางทีเขาฝากเอาเสียบนะ แล้วก็ลืมไปเลยก็มีไอ้ประเภทแกล้งลืม หลายคนทีนี้พอเราประกาศเยอะ ฮัจญาโอฮัจญานี่ฮัจญา ส้มโอเหรออ๋อดีนะ อาจารย์เอาเสียงออกมาหน่อยอาจารย์ก็ชอบอาจารย์ให้โทรบริจาคคืนละร้อยคืนละร้อยไม่ได้ออกทุกเช้าคืนละร้อยคืนละร้อย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือบางทีก็พอบริจาคปุ๊บ ผมไปเจอมัสยิดหนึ่งตลกมากพี่น้องครับ ผมเคยเห็นแต่วัดแต่ไม่เคยเห็นมัสยิดที่เพิ่งจะไปเคยเห็นมา หน้าต่างพี่น้องสลักชื่อกันเป็นแถวเลยอะ ประตูนี่คนละบาน
แต่วัดเรามีแยะ
ไอ้วัดนะเขามีไอ้วัดนะเขามีจริงๆแถบคลอง13แต่ไม่บอกสุเหร่าไหน นะหาพอทีเราสุเหร่าเดี๋ยวเจอ
รู้จัก
ผมไปเห็นมาตรงนี้เฮ้ยแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย
เคยไปแวะเยี่ยม
หน้าต่างนี่ ยา มารยมกับฮะยีอะไรอ่ะสะเดียนะ นามสกุลนี่อยากได้หน้าอะไรเงี้ยสมมติ
ฝั่งไหน
ฮะ
ฝั่งตะวันตกวันออก
เอาถ้าไปนี่ฝั่งขวา
สามใช่กัน14
ไม่รู้อ่ะเอาเฉียวเฉียวสินะ
เที่ยว
เอ๊ะสเราที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้หลายคนสาวไม่รู้สาวรู้จักสาว
ก็ขอฝากไว้นะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มาสะท้อนให้เห็นถึงว่าในทุกๆเรื่องถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ย เขามาอยู่กับเราเขาต้องการลวงเราเขาต้องการทำร้ายเรา แล้วท่านจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะเขามีโอกาสเจาะ ทุกคน แต่สำหรับรอซูลุลลอฮ์แล้วไซพี่น้องรู้ไหมว่า มันเอาอะไรไม่ได้เลยใจก็เอาไม่ได้ความคิดก็เอาไม่ได้ใช่ไหม ร่างกายก็ถูกป้องกันอย่างดีนบีโรกุยาตัวเองป้องกันสุดท้ายก็มาแลบลิ้นปิ้นตาหลอกล่อหน้าต่อหน้าที่นบีละหมาด มันหวังอะไรหวังว่าถ้าเสียสมาธินิดหนึ่งฟากฝนก็ลดลงไปเอาแค่นั้นก็ยังเอา ได้ แต่อย่างเรานี่ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องสำแดงเลยเพราะทุกวันนี้ก็เป็นพวกกันหลายเรื่องนะแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะหลายๆเรื่องก็ยังเป็นพวกเดียวกันอยู่ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก ดังนั้นถ้าเราทำ อามัลอิบาดัตไปถึงระดับหนึ่งแล้วอาจจะเห็นเป็นตัวเป็นตนก็ได้นะเพราะว่าเขาหมดทางทุกประตูแล้วเขาลวงเข้ามาได้สักเรื่องหนึ่งอย่างน้อยก็ตัดยอดให้มันได้บุญน้อยลงไปนิดนึงก็ยังเอานบีถึงก็บอกว่าถ้านบีสุไลมานไปขอดุอาไว้แต่การก่อนแล้วใช่ไหม ร็อบบิฮับลีมุนกันเนี่ยข้าแต่อัลลอฮ์ขอให้ข้ามีอำนาจในเรื่องนี้อย่าให้ใครหลังจากข้าคือจับพวกนี้ได้ใช้พวกนี้ได้เข้าใจไหมนบีบอกถ้าไม่มีดุอานี้ไว้แล้วเราก็ลารบัตตุฮูบิซารียติลมัสยิดฉันจะจับมันมามัดไว้มัสยิด กลางเสามัสยิดให้เด็กเล่น มันทะลึ่ง ละหมาดมันแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ต่อหน้าเห็นไหม บางคนบอกโอ้ยอาจารย์มีจริงๆอย่างนั้นเลยหรือหะดีษบุคอรีมุสลิม หะดีษซอฮีฮ์ ขนาดว่าวันที่รอซูลุลลอฮ์ได้รับอนุมัติให้อิสเราะห์มิอรอจจำได้นะ หัวโจกออกแสดงเองเลย โดยเอาลูกไฟจุดเป็นลูกไฟขว้างนบีเลยนบีตกใจมากเหมือนจะถูกไฟเผาอ่ะ ยิบรีลบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเอาต้นนี้ไป ยิบรีลก็สอนอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามะ นะลองว่าต่อสิไอ้หม่ำต่อสิ
จำไม่ได้ ขึ้นต้น
อัลลตีลายุจาวิรุฮุนนะบิรุนวะลา ฟาจิร ขอความคุ้มครองต่อเลยนะ
อะไรคนละ
ดำรัสของอัลลอฮ์อันสมบูรณ์ยิ่ง อะไรรู้ไหมอัลกุรอาน เพราะกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์กะลามุลลอฮ์เป็นซิฟัตของอัลลอฮ์ถูกป่ะเพราะนั้นจึงไม่มีชิริกตรงนี้นะ มินชัรริมาคอละกอจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมาซะรออะวะมาบะรออะนะที่สร้างที่ให้เกิดที่ปรากฏขึ้น วะมินชัรริมายันซิลุมินัสสมาแล้วก็อันตรายความชั่วร้ายต่างๆที่ถาโถมลงมาจากเบื้องบน วะมายะรุจุฟีฮาและไต่เต้าจากพื้นดินพุ่งขึ้นทะยานขึ้นไปสู่เบื้องบน วะมินชัรริมาซะรออะฟิลอัรฎและสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่ดำดิ่งลงสู่พื้นพิภพ วะมินชัรริมายะครุจุมินฮาและอันที่พวยพุ่งทะลึ่งขึ้นจากใต้แผ่นดิน พระสุธา วะมินชัรริ ฟิตนิลไลลิวันนะฮา และก็จากอันตรายความไม่ดีงามทั้งหลายแม้นมาดว่าจะเกิดขึ้นในกลางคืนและกลางวันก็ตาม วะชัรริกุลลิตอริกิน อิลลาตอริกันยัตรุกุ บิค็อยรินยาเราะห์มานและผู้มาเยือนเคาะประตูในยามราตรีจากอันตรายความชั่วร้ายจากผู้มาเยือนนะผู้มาถึงประตูบ้านแล้วมาเคาะในยามราตรี ยกเว้นผู้ที่มาเคาะเพื่อเอาความดีมาให้ก็คือมาลาอิกะฮ์ โอ้พระผู้อภิบาลเลยนบีอ่านต้นนี้อ่านไปอ่านไปไฟดับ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 อิบลิสพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ น่าสนใจนะอยู่อ่านต้นนี้ <laughs> มีที่มาเล่าที่มาเล่าที่มา ก็อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ทุกเรื่องเขาจะไปแทรกใช่ไหมเขาจะไปอยู่ แม้แต่เสื้อแม้แต่อาภรณ์แม้แต่การกินถ้าเรานบีบอก <coughs> มันลาบิซะซิบาลิบาสชุฮเราะอัลบาสฮูยอมัลกิยามะลิบาสซิลละใครแต่งตัว อะไรก้าวล้ำนำสมัยเสมอแปลว่าอะไรจะไม่ยอมให้เหมือนชาวบ้านเขาล่ะนะพิสดารอยู่ด้วยอะไรที่มัน สุดๆเลยแผงๆอะไรเงี้ยน้ำหนักนบีบอกวันกิยามัตนะ นุ่งผ้าคีริ้วเนี่ยว่าอย่างนั้น นุ่งผ้าคีริ้ว ตกลงแค่เสื้อผ้าก็หลุดได้นะหลุดได้หลุดได้เพราะนั้นธรรมดาธรรมดาอ้าวชาวบ้านเขาแค่นี้ก็แค่นี้อย่าไปขนาดว่า อย่างบางคนเอ้าแล้วว่าเขาใส่กางเกงใส่เสื้อว่าใส่โจมอันนี้ก็เขามันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมมันมีใส่อยู่ มันก็มีใส่อยู่แต่นี้มันก็ง่ายหน่อยนะ รู้ไหมสาเหตุที่ใส่โจมเนี่ย ไม่ต้องรีดข้างในจริงป่ะอ๋อมันสบายรีดตัวเดียวเนี่ยไม่ได้รีดวันนี้ไม่ได้รีดด้วย ไปสอนหนังสือนี่ผมสบายมากเมียสบายข้างในไงก็ได้ใช่ไหมเราโต๊ะใส่เพราะเผลอนุ่งสโรงยังได้เลยแล้วก็ใส่โต๊ะมันสะดวก ตกลงว่าขนาดสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ซิเกตกินอยู่คบค้าสมาคมในตลาดมีไหม พี่น้องอาจจะเข้าใจว่าดอกเบี้ยนะมันแค่นี้นะแค่ว่ายืมแล้วก็จ่ายมากจ่ายน้อยอย่าไม่ใช่แค่นั้นหรอก คนที่เขาไม่รู้ราคาตลาด เป็นคนบ้านนอกคอกนาเป็นโตกีโตวังอยู่กลางเมืองก็แล้วแต่เราก็เอาของไปหลอกขายเขาถูกป่ะ พอเสร็จแล้วภายหลังทราบว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ย ไม่มีราคาสูงถึงขนาดนั้น รับนุลมุสตัรซินริบาก็เป็นดอกเบี้ยได้ไหม แต่เข้าใจว่าแค่นี้หน่อยว่าก็แกไม่รู้แล้วก็บอกว่าอันนี้ก็โรเล็กอะโรเล็กอะ โรเล็กอะปลอมว่าในใจเขาอะ แต่โรเล็กก็พูดเสียงดัง โรเล็กเนี่ยนะ3,000 3,000ราคาน่ะ 3,000 แต่มาขาย 12,000นึกในใจเอาว่าปลอม เนี่ย ดูมันแล้วก็โต๊ะแกจะรู้ไหมล่ะกีแกจะรู้ไหมล่ะก็ซื้อไป มารู้ภายหลังว่าแถบนานาขายอะไร 2,500 3,000 ไอ้ส่วนเกินที่ได้ไปโทษก็คือดอกเบี้ยนะ ไม่ใช่แค่โกงธรรมดานะเพราะนบีใช้คำว่าหลอกคนที่ไม่รู้ราคาตลาด ส่วนเกินที่ได้ไปคือริบา นั่นคุตวาติชัยฏอนช่วยกันนะ เราก็ไม่เอาความรู้ของเราไปทำร้ายโอ้อีกอันหนึ่ง สำคัญมากสำคัญมาก ผมตั้งโจทย์อย่างนี้พี่น้องครับศาสนาที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยจะเป็นหะดีษบทไหนก็แล้วแต่จะเป็นกุรอานอายะห์ใดก็แล้วแต่อัลลอฮ์ให้มาเพื่อไปให้คนได้เจ็บใจใช่ไหม ใช่ปะ อายะห์ไหนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้อื่นเจ็บใจมีไหม หะดีษไหนที่นบีให้มาแล้วนี่เองเอาไปเลยนะเอาไปเลยนะ ทำไมพอใจเอาวันนี้นะเจ็บเลยแทงมันเลยเจ็บนี่มันแสบเข้ากระดองใจมีไหม มีมาเพื่อเป็นทางนำเพื่อจะให้คนพ้นจากความมืดไปสู่แสงสว่าง แต่วันนี้มีคนเอาทั้งอายะห์กุรอาน ทั้งหะดีษ เอาเป็นอาวุธไว้ประหัตประหาร ผู้ที่เห็นต่างกันใช่ป่ะตรงข้าม โอ้โหขนาดกุรอานหะดีษเนี่ย โอ้ยังเอาไปใช้ผิดทาง น่ากลัวนะ เพราะนั้นเจตนาอยู่ที่เนียดละ เวลาเราสื่อสารในทางหลักการถูกป่ะเจตนาไหมว่าจะเอาไปทิ่มตำจะเอาไปทำร้าย ให้ไว้เพื่อเอาคนออกจากความมืดสู่ แสงสว่าง เพราะนั้นไอ้คำว่าหักแหกแหกหอกอะไรเนี่ยมันหักแล้วมันก็จะหอกหอกแล้วมันจะทิ่มตัวเองเพราะนั้นไม่ใช่สาระนะก็ปล่อยผ่านใครจะเข้าใจได้ก็อัลฮัมดุลิลละไม่เข้าใจก็ขอดุอาให้เขาก็สุดแท้แต่เบื้องบนว่าพระองค์จะเมตตาไหมไอ้การไปตัด คำพูดซึ่งกันและกันไปตัด บทบาทท่าทีความคิดความอ่านดูเหมือนชนะในขณะนั้นแต่ผลไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เป็นของเขาเราก็เป็นของเราตราบจนวันกิยามะห์ เพราะนั้นตรงนี้หลายคนแม้กระทั่งผู้รู้ทั้งหลายก็ยังเข้าใจผิด คิดที่ว่าจะโอ้ยจะหักกันจะไม่เกิดประโยชน์ น่ากลัวนะครับเพราะนั้น ลาตัตบิอุ คุตวาติชัยฏอนอย่าเดินตามรอยเท้าชัยฏอน ก็คิดว่าวันนี้คงจะ เกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับเป็นการเตือนตัวผมเองเตือนท่านทั้งหลายว่าทุกย่างก้าวระมัดระวังว่าวันนี้เรื่องนี้ตอนนี้เราตกเป็นเครื่องมือของชัยฏอนหรือเปล่า นะ ช่วงนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้เรื่องนี้เราถูกมันหลอกเราหรือเปล่า แม้จะควักตังบริจาคถูกไหมฮะ เราถูกมันหลอกหรือเปล่า หรือแม้แต่จะอ่านกุรอานสักอายะหนึ่ง ใช่ไหม อ๋อตอนนี้คนฟังเยอะ เอา อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปแล้วไปแล้วหายจ้อย เวลาละหมาดคนเดียวเนี่ยโอ้โหยังกับจรวด แต่พอละหมาดต่อหน้าคนนี่เยอะโอ้โหมันพี่นอกพี่เทาซึ่งไม่มีละ เสร็จไหมไปแล้วไปแล้วขนาดอิบาดัตแท้ๆเนี่ยมันยังวางหลุมไว้ให้ แล้วใจคนเนี่ยธรรมดามันไม่เที่ยงหรอกแต่เมื่อมันไปแล้วเอากลับมาให้ได้อย่าปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิงไป มันอาจจะหลุดขั้วไปได้นะไปไหนตอนไหนดึงกลับมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็จะได้รับการตอบสนองแต่อย่างดีอย่างถูกต้องแต่ถ้าท่านไม่รู้กลเกมเนี่ย กินเขาก็มาอยู่ นอนเขาก็มาอยู่แล้วพี่น้องสังเกตที่นบีบอกว่าใครจะหลับนอนภรรยาใช่ป่ะแล้วอ่านดุอาที่บอกว่าอัลลอฮุมะญันนิบนะชัยฏอนวะญันนิบชัยฏอนอัมมารซักตนานะอิซารุซิกะละฮูวะลาดุนลัมยะดุรรฮูชัย เมื่อถ้าอัลลอฮ์ตักเดรให้เป็นริสกีได้ลูกขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมไม่มีสิ่งใดที่จะทำอันตรายลูกเห็นปะขนาดนั้นมันยังมายุ่งเลยไอ้วะเนี่ย นี่มายุ่งทำไมวะ ใช่ปะ เด็กทุกคนคลอดออกมา นบีบอกชัยฏอนจะเอานิ้วทิ่มสีข้างทุกคน มีหน้าเราร้องลั่นจริงป่ะ
ไม่มีใครรอดสักคน
ยกเว้นนบีอีสาอะลัยฮิสสลามคนเดียวจริงๆเรื่องนี้ยาวยังไม่ต้องเล่าเอาแค่นี้เด็กทุกคนจะถูกอะไร มันแกล้งตั้งแต่เกิดเลยมันยุ่งทุกเรื่องไหม แล้วนี่วะฮีทั้งนั้นเราไม่เชื่อได้อย่างไรจริงป่ะ และไอ้คนเดินดินกินข้าวได้ที่มีอาเกนนะที่มีบาเล็กเนี่ยที่มันเอาโทษที่มันมีโทษแล้วนะมันจะไม่ยุ่งได้อย่างไรจริงป่ะเพราะนี่คือคนที่มันต้องทำเพราะขนาดเด็กนี่มันทำอะไรผิดมันก็ยังไม่มีโทษแต่ไอ้คนที่ทำผิดแล้วมีโทษมันจะปล่อยวางอย่างนั้นไหม มีโต๊ะครูบางคนนี่โอ้โหเลอะเทอะจริงๆเขาว่าไงป่ะไม่มีเขาจะไม่ไปเขาจะมาทางนี้เพราะไปเข้าใจว่าที่ชัยฏอนมันบอกว่าละอักุดันนะซิรอตะกะอัลมุสตะกีมมันจะไปนั่งบนหนทางอันเที่ยงตรงของพระองค์ท่านฉะนั้นคนเข้าสู่เราถึงจะพบชัยฏอนคนไปเที่ยวบาร์เที่ยวผับจะไม่มีหรอกมันไม่ไปหรอกทางโน้น เลอะเทอะไอ้นั่นน่ะชุมนุมเลยแต่อันสุเรามันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มาถูกป่ะ มาปุ๊บนี่อิหม่ามเขาเตะทะเลาะกันได้เห็นไหมถ้าไม่งั้นจะทะเลาะกันได้ไง ใช่ป่ะแย่งกุญแจกัน แสดงว่ามันก็มาไม่ได้ไม่มาหรอก ไอ้โน่นมันก็ไปมันไม่ได้มีคนเดียวไม่ได้มีตัวเดียวถูกป่ะริ้วล้อบริวารสมุนเราไม่รู้จำนวนซะด้วยซ้ำไปเพราะนั้นวันนี้ตัวใครตัวมันที่มาบอกวันนี้ก็คือตัวใครตัวมันท่านช่วยตัวท่านไอ้ผมช่วยตัวผมตัวใครตัวมัน แต่ถ้าจะให้ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้เพียงแค่ความรู้ที่เกื้อกูลกันแต่ถ้าจะเอาตัวรอดผมช่วยใครไม่ได้ ผมก็เรียกว่าเต็มกลืนนะ จะเอาตัวให้พ้นนี่แหละนะบ้านใครบ้านมัน เอาให้ดี จะกินจะอยู่จะใช้จะจ่ายจะพูดจะจาแต่ถ้าหลุดพลาดไปโดยไม่ได้ตั้งใจอินชาอัลลอฮ์อันนั้นร็อบบานาลาตุอาคิดนาอินนาซีนาเอาอักตอนา นี่โอ้อัลลอฮ์ขออย่าเอาโทษเราเลยถ้ามันลืมไปมันพลาดไปอักตอนา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใน ห่วงหลังเนี่ย อุลามะบอกอันนี้มันซุกตรงที่ว่าอะไร มันซุกตรงที่ว่า อัลลอฮ์ไม่เอาโทษกับคนที่หลงที่ลืมถูกไหม แสดงว่าก่อนหน้านั้นแต่กุรอานยังอยู่ ฮุกกมถูกยกเลิกที่ว่าเอาเรื่องกับการพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจเอาเรื่องกับการลืมถูกป่ะแต่ต่อมาเนี่ยยกให้ เห็นไหมแต่เราอ่านได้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 ขอซ้ำไปอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจ ฮุกกมยังอยู่ ตีลาวะยังอยู่กุรอานยังอยู่แต่ ถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยก็ยังยกประโยชน์ให้ ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีมก็คิดว่าวันนี้คงจะเป็นแค่ ปลุกเร้านะครับให้เกิดกระตุ้นเตือนดีกว่าคงจะไม่มีอะไรใหม่มากนักนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปคิดนะเอาไปทบทวนนะ อันนี้เกิดประโยชน์มหาศาลวัสสลามุอะลัยกุม มีคำถามไหมครับ โอ้ย อ่ะไม่มี